Truck TV.
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ บน Mazda BT 50 Pro คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยดูรายการ The Hero นะครับ ก็คงจะเจอกับผมนะครับพีททองเจือครับแม่ อันนี้นะครับ รายการ Truck TV ครับต้องมาเจอกับผมครับโชติสิทธิ์รัตนวราหะครับและการทดสอบนะครับสำหรับเจ้า Mazda BT 50 Pro คันนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมจะไปทดสอบกันครับ สำหรับเจ้า Mazda BT 50 Pro คันนี้นะครับ กับเครื่องยนต์คันนี้เลยนะครับ 2.0 ลิตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ มาพร้อมกับระบบเทอร์โบแปรผันนะครับ ที่เรียกแรงบิดในรอบต้นๆได้อย่างสบายๆเลยนะครับ พร้อมทั้งระบบช่วงล่างที่เรียกได้ว่า ควบคุมและควบคุมได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนของเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับ 2.0 ลิตรนะครับ 150 แรงม้านะครับ Direct Injection นะครับ เป็น Common Rail นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มี เทคโนโลยีที่เหนือกว่านะครับ เครื่องยนต์ในระดับเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่ามีระบบ Flat Torque นะครับ ที่เรียกแรงบิดนะครับ ในรอบต้นๆได้ ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเหนือกว่ารถกระบะที่มีอยู่ในท้องตลาดในค่ายเดียวกัน เนื่องจากว่า แรงม้าและแรงบิดที่มีมาให้ในรอบต้นๆเนี่ยสามารถที่จะทะยานตัวรถเนี่ยออกไปได้อย่างรวดเร็วแม้ว่าจะมีการบรรทุกนะครับบรรทุกข้างหลังแบบแน่นเอียดเลยนะครับสำหรับเจ้า Mazda BT 50 Pro คันนี้เยี่ยมจริงๆนะครับ อีกหนึ่งความโดดเด่นครับสำหรับเจ้า Mazda BT 50 Pro คันนี้นะครับในระบบพวงมาลัยนะครับที่มีอัตราทดนะครับวงเลี้ยวที่เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับเรียกได้ว่าวงเลี้ยวเนี่ยแคบขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 5.9 เมตร เท่านั้นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของกลไกการทำงานนะครับก็ออกแบบมาใหม่นะครับ เรียกได้ว่าเหนือชั้นกว่ารถปิกอัพที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไปจริงๆครับ สำหรับเจ้า Mazda BT 50 Pro คันนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าจะมีการลื่นไถลนะครับเนื่องจากระบบช่วงล่างนะครับเรียกได้ว่าเป็นระดับโลกเลยนะครับเป็นลักษณะของ Super DES นะครับที่ออกแบบมาในลักษณะของด้านหน้าเป็น coil spring กับโช้คอัพนะครับในส่วนของด้านหลังจะเป็นคานแข็งและก็แหนบนะครับ ป้องกันการลื่นไถลได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับอีกอย่างหนึ่งคือการเข้าโค้งนะครับ เยี่ยมจริงๆครับไม่เสียสมดุลด้วยครับ ออกเดินทางกันต่อครับสำหรับเจ้า Mazda BT 50 Pro คันนี้นะครับ นี่คืออัตราเร่งในส่วนของ Mazda BT 50 Pro คันนี้นะครับ สามารถที่จะ ตอบสนองได้ทุกฝีเท้าที่เหยียบลงไปเลยนะครับก็ทุกเกียร์ครับเกียร์1 2 3 4 5จนถึง6ครับ ลืมบอกไปครับว่าเจ้า Mazda BT 50 Pro คันนี้นะครับเรียกได้ว่าถ้าเป็นตัวขับ4หรือว่าเป็นตัวขับ2ยกสูงนะครับก็สามารถที่จะลุยน้ำได้นะครับที่ความสูงอยู่ที่800มิลลิเมตรหรือถ้าเกิดภาษาชาวบ้านก็80เซนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะต้องขับจริงๆผมเชื่อว่า1เมตรเนี่ยสามารถไปได้อย่างสบายๆแต่ต้องค่อยๆไปนะแต่ถ้าเกิดว่าเอาที่ปลอดภัยเลยก็80เซนครับตามมาตรฐานที่ออกมาจากโรงงานเนี่ยสามารถทำได้สบายๆครับ มาดูกันในวงเลี้ยวของเจ้า BT 50 Pro คันนี้ที่บอกว่า 5.9 เมตรนะครับในส่วนของการ U-turn นี่เป็นไงล่ะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่ามีพื้นที่หรือว่ามีเลนในการเลี้ยวเนี่ยได้แค่ประมาณ2เลนหรือ3เลนเนี่ยก็สามารถที่จะเลี้ยวได้อย่างสบายๆเลยครับกับวงเลี้ยวแค่ 5.9 เมตรครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนั่นคือ อุปกรณ์ภายในห้องโดยสารนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Air Conditioner หรือว่าวิทยุหรือว่าในส่วนของที่เก็บแว่นตานี่อย่างที่ผมหยิบลงมาตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเก็บมิดชิดนะครับแล้วก็เรียบร้อยพอสมควรทำให้ไม่เสียเนื้อที่ในการเรียกว่าในการเดินทางหรือว่าในการที่จะเก็บสัมภาระอะไรเรียกว่าเรียบร้อยพอสมควรเลยครับสำหรับเจ้า BT 50 Pro คันนี้ครับ หลังจากที่ผมได้ทำการทดสอบในอัตราเร่งไม่ว่าจะเป็นเกียร์1 2 3 4 ในช่วงออกตัวแล้วเนี่ยผมสังเกตไฟอีกอย่างนึงครับที่โชว์บนหน้าปัดเนี่ยจะขึ้นคำว่า shift นะครับซึ่งผมไม่เคยเจอในรถปิกอัพค่ายไหนเลยนะครับ เป็นไฟสัญญาณเตือนนะครับให้เปลี่ยนเกียร์นะครับเนื่องจากว่ามีการลากเกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะรอบเครื่องยนต์ค่อนข้างจะสูงพอสมควรแล้วทำให้ต้องมีการ เปลี่ยนเกียร์นะครับแล้วไฟตัวนี้แหละครับเป็นไฟที่เตือนขึ้นมาทำให้ผมต้องเปลี่ยนเกียร์และช่วยในการที่จะประหยัดน้ำมันเพื่อที่ไม่ต้องลากรอบให้มันสูงขึ้นแล้วก็เปลืองน้ำมันด้วยครับตัวนี้เยี่ยมจริงๆนะครับช่วยให้ผมประหยัดได้เยอะเลยครับ ไม่ต้องห่วงกันเลยครับสำหรับเจ้า Mazda BT50 Pro นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไปติดหล่มที่ไหนนะครับเจ้าตัว BT50 ตัวนี้นะครับมี Limited Slip ด้านหลังก็เรียกได้ว่าถ้าล้อมีอาการฟรีทิ้งเมื่อไหร่นะครับ ไม่มีโอกาสแน่นอนครับเพราะว่ามี Limited นะครับทำให้ตัวล้อเนี่ยหมุนไปพร้อมกันโอกาสที่จะฟรีซ้ายขวาเนี่ยยากครับ ระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปว่าที่เจ้าทาง Mazda BT50 Pro นั้นมีมาให้นั่นคือระบบเพิ่มแรงเบรกฉุกเฉินเข้ามาในตัวรถนี่ ก็เรียกได้ว่าสร้างความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งคือระบบชะลอความเร็วนะครับในการลงเนินชันแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าช่วยควบคุมรถนะครับในการลงเนินชันอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่ามีการต้องขึ้นเนินชันขึ้นมาเนี่ยก็จะมีระบบช่วยป้องกันรถลื่นไถลลงมานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ระบบความปลอดภัยนะครับที่ทาง Mazda BT50 นะครับมีมอบมาให้สำหรับเจ้าคันนี้ด้วยนะครับ นะถ้าพูดถึงในตัวของขับ4ก็ดีหรือว่าในส่วนของขับ2ยกสูงก็ดีนะครับก็สามารถที่จะลุยนะครับในเส้นทางที่เรียกได้ว่าเป็นถนนกรุงเทพที่ค่อนข้างจะมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับช่วงล่างและความนุ่มนวลนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอยสปริงด้านหน้าหรือว่าในส่วนของแหนบด้านหลังนี่ให้ความนุ่มนวลมากเหมือนผมนั่งอยู่บนรถเก๋งนะครับสำหรับเจ้า BT50 Pro คันนี้ครับ และนี่ก็คือประสิทธิภาพนะครับของเจ้า Mazda BT50 Pro คันนี้นะครับเรียกได้ว่าทั้งสมรรถนะและความคุ้มค่าเนี่ยเหมาะแก่การครอบครองจริงๆนะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าผมจะพาไป Dress Up เจ้า BT50 อย่างไรต้องรอชมกันครับ
รถปิกอัพที่ฉีกกฎการออกแบบรถปิกอัพเดิมๆด้วยการผสมผสานแนวคิดการออกแบบที่เน้นความสวยงาม มีสไตล์ควบคู่กับการใช้งานที่มากกว่ารถเก๋งและความดุดันบนตัวรถ Mazda BT50 Pro ใหม่ เครื่องยนต์ common rail 2.2 ลิตร Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว ราคา 746,000 บาท